เพื่อนๆทุกคนนะครับรวมทั้งนักศึกษาด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับในวิชา Seismic Design นะครับหรือว่าการออกแบบอาคารต้านแผ่นดินไหวนะครับวันนี้เราจะมาเรียนบทที่5นะครับก็เป็นตัวอย่าง ของการออกแบบอาคารโครงข้อแข็งคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงตอนที่ 6 แล้วนะครับก็ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่มีความสำคัญนะครับเพราะว่าในตอนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการคำนวณค่าแรงต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงแผ่นดินไหวแรงด้านข้างแล้วก็แรงเฉือนที่กระทำเข้ากับเสาของชั้นอาคารต่างๆนะครับ สำหรับในตอนนี้เราก็จะมานะครับดูในหัวข้อถัดไปก็คือเป็นเรื่องของการตรวจสอบค่า Storey Drift นะครับก็คือค่าการเคลื่อนตัวด้านข้างของอาคารนะครับว่าจะต้องมีค่าไม่มากเกินไปรวมทั้งดูเรื่องของการพลิกคว่ำของอาคารที่เกิดจากแรงด้านข้างที่มากระทำต่อตัวอาคารนั่นเองนะครับก็เราจะไปดูทีละประเด็นนะครับหัวข้อที่ผมจะพูดถึงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบการเคลื่อนตัวระหว่างชั้นของอาคาร หรือว่าเรื่องของการตรวจสอบนะครับการพลิกคว่ำนะครับของตัวอาคารเนี่ยนะฮะหรือว่าการล้มคว่ำก็ตามทีเนี่ยนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นหัวข้อที่เราจะเรียกชื่อว่าเรื่องของความมั่นคง ของโครงสร้างนะครับก็คือเรื่องของตัว stability ของตัวอาคารนะครับซึ่ง ในความหมายของคำว่าการตรวจสอบ ความมั่นคงเนี่ยนะฮะถือว่า stability เนี่ย นะครับก็เราจะต้องคำนึงถึง 3 ปัจจัยด้วยกันนะฮะ3สิ่งที่ต้องตรวจสอบก็คือ 1. การเคลื่อนที่สัมพัทธ์ระหว่างชั้นนะฮะภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า inter-story drift นะครับแล้วก็อันที่2เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการพลิกคว่ำนะครับหรือว่า overturning นะครับโอเคภาษาอังกฤษก็เรียกว่า overturning นะครับแล้วก็อันที่3นี่ก็ จะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลของ P delta effect นะครับ ทั้ง 3 สิ่งนี้เนี่ยนะครับก็จะถูก เรียกว่าต้องมีการตรวจสอบนะครับเมื่อไรก็ตามที่เรามีอาคารที่รับแรงด้านข้างเนี่ยก็จำเป็นจะต้องตรวจสอบทั้ง 3 สิ่งนี้นะครับเราก็จะเรียกรวมๆกันว่าเป็นเรื่องของ stability นะครับบางคนก็เรียกว่าความมั่นคงนะฮะบางคนก็เรียกว่า เสถียรภาพของตัวอาคารนะครับที่ต้องรองรับต่อ แรงด้านข้างที่มากระทำนะครับสำหรับในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงประเด็นเรื่องเกี่ยวข้องกับ interstory drift นะฮะก็คือการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ระหว่างชั้นของอาคาร นะฮะว่าจะต้องไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะครับก่อนอื่นเลยผมอยากจะให้เรานะฮะ มาดูเกณฑ์ก่อนนะครับเรื่องของการตรวจสอบค่า interstory drift ตัวนี้เนี่ย ก็จะอยู่ในมาตรฐานการออกแบบอาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน UBC นะครับหรือว่าอยู่ในกฎกระทรวงนะครับ ของบ้านเราก็คือกฎกระทรวงปี 50 นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับเรามาดูนิยามของคำว่า การเคลื่อนตัวระหว่างชั้นของอาคารก่อนว่า มันมีนิยามว่ายังไงนะครับก็การเคลื่อนที่หรือการเคลื่อนตัวนะครับระหว่างชั้นนะครับของอาคาร นะฮะ เอาละเรามาลองดูนะครับสมมุติว่าผมยกตัวอย่างเป็นอาคารขึ้นมาหนึ่งหลัง นะฮะอาคารหนึ่งหลังขึ้นมานะครับสมมุติว่าถ้ามีจำนวนชั้นเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นชั้นที่1ชั้นที่2อันนี้ผมจะลองเขียนดูนะฮะว่าอันนี้ก็คือเป็นชั้นที่1นะครับแล้วก็อันนี้คือชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4นะชั้น1ก็คือชั้นกราวนะครับ แล้วก็ ถ้ามีแรงด้านข้างมาผลักอาคารหลังนี้เนี่ยอาคารหลังนี้ก็จะต้องมีการเคลื่อนที่ทางด้านข้างนะฮะเสาก็จะมีการเสียรูปไปนะครับเป็นในภาพนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะนี้นะฮะลักษณะนี้ นะครับแล้วก็ลักษณะนี้ก็จะทำให้เกิดการ ขยับตัวด้านข้างของตัวอาคารออกไป นะครับ เราจะมานะครับนิยามนะครับอันดับแรกก่อนก็คือเรื่องของ การเคลื่อนที่ด้านข้างนะครับระยะที่โหนดหรือจุดนี้เนี่ยขยับตัวไปเนี่ยนะครับก็คือระยะนี้เนี่ย เราก็จะเรียกว่าค่านะครับเดลต้า1ส่วนโทษเดลต้า2เพราะว่ามันเป็นของชั้น2นะครับ ส่วนจุดนี้ขยับตัวไป นะครับอันนี้ก็เป็นเดลต้า3จุดนี้ขยับตัวไปก็เป็นค่าเดลต้า4นะเดลต้าตรงนี้เนี่ยของชั้นใดๆเนี่ยเราเรียกว่า lateral displacement ก็คือการเคลื่อนที่ด้านข้าง อันนี้เป็นการเคลื่อนที่โดยสมบูรณ์ เพราะว่านะฮะเราวัดจากจุดนะฮะตั้งต้นที่มันอยู่จนถึงจุดปลายสุดท้ายนะที่มันขยับตัวไป นะครับแต่ว่าเราจะนิยามค่าการเคลื่อนที่ระหว่างชั้นก็คือค่าเดลต้า I นะครับว่าหมายถึงค่า lateral drift นะฮะ ซึ่งก็จะเห็นว่าเราใช้คำศัพท์ที่ไม่เหมือนกันละนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นการเคลื่อนที่โดยสมบูรณ์เนี่ยเราเรียกว่า displacement ถ้าเป็นการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ระหว่างชั้นเราเรียกว่า drift นะครับคราวนี้เรามาลองดูนิยามของคำว่า drift นะฮะก็ ถ้าเรา drift เนี่ยต้องเทียบระหว่างชั้นต่อชั้น เพราะฉะนั้นชั้น2ขยับตัวไปอยู่จุดนี้นะครับก็สร้างแนวขึ้นมาใหม่ ชั้น3ขยับตัวไปที่เทียบกับชั้น2ก็คือค่านี้ เราก็เรียกว่าค่าเดลต้า3นะครับ ในขณะเดียวกันถ้าดูจากชั้น3นะฮะขยับตัวไปนะครับแล้วก็ชั้น4ขยับตัวไปเทียบกับชั้น3อันนี้คือเดลต้า4แล้วเราจะเห็นได้เลยนะฮะว่าค่า drift ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะก็จะคำนวณได้นะครับมันมีสูตรคำนวณก็คือเท่ากับเดลต้าของชั้นใดใดก็ตามเนี่ยลบด้วยเดลต้าของชั้นที่อยู่ถัดลงมาข้างล่าง ยกตัวอย่างเช่นนะครับว่าถ้าเป็น drift ของชั้นที่4ก็คือเดลต้าของชั้นที่4ลบด้วย displacement ของชั้นที่3ทำนองเดียวกัน drift ของชั้นที่3ก็คือ นะครับ displacement ของชั้นที่3ลบด้วย displacement ของชั้นที่2อันนี้ก็เป็นนิยามของคำว่า drift นะครับนี้มาตรฐานเนี่ยได้มีการกำหนดว่าค่าเดลต้านะฮะก็คือเทอมเนี้ย นะครับก็คือค่าตัว lateral displacement lateral drift ตัวนี้ จะต้องมีค่าไม่มากเกินไป เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยพวกกำแพงหรือว่าพวก ฝ้าเพดานต่างๆนานาเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะเกาะยึดติดอยู่กับโครงสร้างที่มีการเคลื่อนที่ทางด้านข้างมากๆได้ ก็อาจจะ หลุดร่วงลงมาแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายกับประชาชนที่ใช้งานอาคารนั้นอยู่นะครับ เอาละครับเราเข้าใจแล้วนะครับว่าเราจะคำนวณค่า drift ได้อย่างไร ทีนี้เรามาดูว่าเกณฑ์ นะครับที่มาตรฐานกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องไม่เกินเกณฑ์ที่ยอมรับได้เนี่ยนะฮะเกณฑ์ที่รับได้เนี่ยมันคือเท่าไหร่ นะครับก็เกณฑ์ก็จะขึ้นอยู่กับนะครับคาบพื้นฐานของตัวอาคาร ถ้าอาคารที่มีคาบไม่ถึง 0.7 วินาทีนะฮะ ก็ค่า drift ก็ต้องมีค่าไม่เกินค่าที่ต่ำกว่าระหว่าง นะฮะ 0.04 HI ส่วน RW หรือว่า 0.005 HI นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาคารที่มีค่า ธรรมชาติที่มากกว่า 0.7 วินาทีเป็นต้นไป ค่า drift เนี่ยก็ต้องไม่เกินค่าที่น้อยกว่าระหว่าง 0.003 HI ส่วน RW หรือว่า 0.004 HI แต่เนื่องจากว่า RW ตัวนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นพารามิเตอร์ของโค้ดตัว UBC ตัวใหม่นะครับ ในกระทรวงปี 50 เนี่ยก็เลยไม่ได้มีการ ไม่ได้ดูจาก ค่า drift นะฮะที่ดูจากค่า RW แต่ว่ากระทรวงก็จะดูจากตัวหลังตัวเดียวก็คือดูจากค่านี้ นะครับ พูดได้ง่ายก็คือของกฎกระทรวงเนี่ยนะครับก็จะใช้สูตรนะฮะที่บอกว่า ถ้า นะครับ นะฮะคาบน้อยกว่า 0.7 วินาที นะครับค่า drift ก็จะต้องมีค่าไม่เกิน 0.005 HI นะครับแต่ว่าถ้าคาบมากกว่าหรือเท่ากับ 0.7 วินาทีเป็นต้นไปเนี่ยค่า drift ก็จะต้องถูกจำกัดน้อยลงกว่าเดิมก็คือต้องไม่เกิน 0. นะครับ004 HI นะครับเพราะว่าตัวแปร RW เนี่ยยังไม่ได้เป็นตัวแปรที่พูดถึงในกฎกระทรวงปี 50 เพราะว่ากฎกระทรวงปี 50 เนี่ยก็ยังอ้างอิงจาก UBC ปี 85 แต่ว่าค่า RW เนี่ยมันเป็นค่าที่ปรากฏในโค้ด UBC นะหลังจากปี 85 ไปแล้วนะครับ คราวนี้อันนี้ก็คือเป็นตัวเกณฑ์นะครับที่เราจะ ใช้ในการตรวจสอบค่า drift นะครับตอนนี้นิยามของค่า drift ก็คือนะนี่คือเรื่องของตัวนิยามผ่านไปเรียบร้อย ต่อไปเราจะมาดูว่าเราจะคำนวณค่า drift ได้อย่างไรนะครับ ก็การคำนวณหรือว่าการหาค่า drift เนี่ยนะฮะหาได้อย่างไร ก็มี 2 วิธีในการหาก็คือสูตร นะครับ แล้วก็ 2 ก็คือว่าใช้ซอฟต์แวร์ หรือว่าใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะเรามาดูสูตรก่อน สูตรเนี่ยนะครับ drift ของชั้นใดๆ ก็คือเป็นอัตราส่วนระหว่างแรงเฉือนที่กระทำต่อชั้นนั้น ส่วนด้วย stiffness ของชั้นนั้นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรที่เราจะสามารถที่จะใช้ในการคำนวณค่า drift นะครับ ส่วนถ้าเราใช้ซอฟต์แวร์ก็คือเป็นการอ่านค่า displacement แล้วก็ค่า drift โดยตรงจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ คราวนี้ผมจะไปทีละส่วนนะครับ เรามาลองดูสูตรก่อนนะครับ สูตรนี้จะเห็นว่ามี 2 ส่วนด้วยกันนะ ก็คือค่า VI ก็คือค่าแรงเฉือนที่กระทำต่อชั้นนั้นๆ ที่มากระทำต่อชั้นนั้นๆ ต่อชั้นใดๆแล้วก็ค่า KI ก็คือค่า stiffness ของชั้นที่ต้องการหาค่า drift นะครับ ทีนี้ค่า V ตรงนี้ก็คือมันก็เกิดจากแรงแผ่นดินไหวนะครับ ส่วนค่า stiffness นี่ก็คือตามสูตรที่เราได้เคยสอนไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราย้อนกลับไปดูนะครับว่าในกรณีค่า K ก่อนนะฮะตัวหารตัวนี้นะครับค่า KI ตัวนี้เนี่ยนะครับก็เป็น stiffness ของแต่ละ floor แต่ละ floor แต่ละ floor นะครับ แล้วก็ที่เราได้คำนวณจากในตอนที่ผ่านๆมาเนี่ยนะฮะก็จะมีค่าเท่ากับ 28514.67 กิโลกรัมต่อเซน อันนี้คือต่อ 1 เฟรมนะครับ อันนี้ของชั้นใดๆนะในอาคารหลังนี้ก็คือชั้น 2 ชั้น 6 นะครับ สูตรที่ใช้ในการคำนวณก็ให้เราลองย้อนกลับไปทบทวนดูนะครับ สูตรที่เราใช้ในการคำนวณก็คือสูตรนี้ ก็คือเป็นค่า k ในแนว y เพราะว่าเรากำลังออกแบบนะหรือว่าเรากำลัง assume ว่าแรงแผ่นดินไหวเนี่ยกระทำที่ทาง y ก็คำนวณค่า k แนว y แต่ว่าอันนี้มันเป็นของตั้งแต่ชั้นที่ 2 จนถึงชั้นที่ 6 นะครับ ถ้าเป็นชั้นล่างสุดก็คือชั้นที่ 1 เนี่ยนะครับ ก็ค่า k ก็จะมีค่าเท่ากับ 1815687.86 ที่มีค่าน้อยกว่าชั้นด้านบน เพราะว่าเสาชั้นล่างสุดเนี่ยมันมีความสูง4เมตร50ในขณะที่เสาชั้นอื่นเนี่ยมันมีความสูง3เมตร50เมื่อเสามีความสูงมากกว่าค่า k ก็ต่ำกว่า อย่างไรก็ตามค่า k ที่คำนวณได้นี้ต้องคูณกับจำนวนเฟรมในแนวแกน y ซึ่งมันมีอยู่ 7 เฟรมนะคูณ 7 คูณ 7 ก็จะกลายเป็นชั้นที่2ถึง6ก็เป็น 199602.69 กิโลกรัมต่อเซนหรือว่าเป็น 199.6 ตันต่อเซน ในขณะที่ชั้นที่ 1 ก็คือ 109,815.02 กิโลกรัมต่อเซนก็คือมีค่าเท่ากับ 109.8 ตันต่อเซนติเมตรนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นค่า K ที่เป็นในส่วนของตัวหารนะส่วนในส่วนของตัวที่เป็นตัวตั้งเนี่ยก็คือค่า VI ก็คือค่า Storey Shear ก็คือแรงเฉือนที่มากระทำต่อชั้นของอาคารต่างๆนะครับ คราวนี้เราจะลองมา นะครับก่อนที่เราจะไปเอาสูตรนี้ไปลองทำตารางวิเคราะห์ดูเนี่ย เรามาดูกรณีการที่เราหาค่า displacement กับค่า drift โดยอ่านค่าจากซอฟต์แวร์โดยตรง ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ง่ายนะครับก็คือเราก็มีโมเดลคอมพิวเตอร์ของอาคารอยู่แล้วนะฮะเราก็ใส่แรงแผ่นดินไหวเข้าไป โปรแกรมมันก็จะคำนวณค่า displacement แล้วก็คำนวณค่า drift ออกมาให้เราได้โดยตรงเลย เราก็เพียงแต่อ่านค่า displacement แล้วก็เอา displacement มาลบกัน ก็จะกลายเป็นค่า drift ที่เอาไปใช้ในการเปรียบเทียบกับเกณฑ์ที่กำหนดโดยกระทรวงต่อไปได้นะครับ คราวนี้ผมจะลองมาดูวิธีการคำนวณด้วยมือนะครับ ก็คือจากสูตรที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้เนี่ย drift เท่ากับ vi ส่วนด้วยค่า ki เนี่ยนะฮะเราก็จะเอาค่าต่างๆ มาทำเป็นตารางนะครับ ค่าการเคลื่อนตัว แต่ละชั้นในทิศทาง y นะครับ ก็อาคารของเราก็มีชั้น R ชั้น 6 ชั้น 5 นะครับ R 6 5 4 3 2 นะครับเราทบทวน นะครับหน้าตาของอาคารหลังนี้สินะครับ ถ้าเรายังคง จำกันได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นชั้น R ชั้น 6 ชั้น 5 ชั้น 4 ชั้น 3 ชั้น 2 แล้วก็ชั้นล่างสุดเนี่ยนะฮะ ก็ คือชั้นที่ 1 ก็คือเป็นชั้น ground อันนี้คือชั้นที่ 1 ก็คือเป็นชั้น ground นะครับ แล้วก็ชั้นที่1เนี่ยที่มีความสูง4เมตร50ก็คือ450เซนติเมตร นะครับ แรงแผ่นดินไหวสรุปออกมาก็คือชั้น R ก็ 14.51 ชั้นที่ 6 ก็คิดเป็น 23.09 ชั้นที่ 5 นะครับ ก็เป็น 18.73 ชั้นที่ 4 นะครับ ก็เป็น 14.36 นะครับ ชั้นที่ 3 ก็เป็น 9.99 นะ แล้วก็ชั้นที่ 2 ก็คือมีค่าเท่ากับ 5.73 ตันนะ เพราะฉะนั้นเราคำนวณค่าแรงเฉือน แรงเฉือนที่เกิดขึ้นในแต่ละฟลอร์ก็คือเกิดจากการที่เรา นะฮะสะสมแรงด้านข้างลงมานะครับ งั้นตารางอันนี้ก็คือเป็นค่า FI อันนี้ก็คือเป็นค่าด้านข้าง ส่วนก็คือค่าแรงเฉือนในเสา เช่นชั้น R ชั้น R ก็จะรับแรงด้านข้างชั้นเดียวก็คือชั้น 14.51 ฉะนั้นค่าแรงเฉือนที่เกิดขึ้นกับเสาชั้น R ก็ 14.51 ตัน เช่นเดียวกันนะ อันนี้ก็คือค่าแรงเฉือน 14.51 ส่วนชั้นที่ 6 เสาชั้น 6 ก็จะมีแรง 2 แรงก็คือแรงนี้กับแรงนี้รวมกันสะสมลงมา ก็เป็น 14.51 บวกกับ 23.09 ก็จะเป็น 37.60 อันนี้ก็เป็น 37.60 ชั้นที่ 5 ก็สะสมนะฮะ ชั้นนี้บวกชั้นนี้บวกชั้นนี้ ก็จะเห็นว่ามีค่าเท่ากับ 56.33 ก็เอาตัวนี้มาบวกกันให้หมด นะฮะ ก็เป็น 56.33 เนี่ย แล้วก็ คำนวณแบบเดียวกันทั้งหมดนี้ลงมานะครับ ก็ 70.69 นะครับ แล้วก็ 80.68 นะครับ แล้วก็ 86.41 ไอตัวสีเหลืองไอตัวสีเขียวเนี่ยก็คือค่า shear นะฮะ VI ก็คือเป็นค่า Storey shear หรือว่าแรงเฉือนที่มากระทำต่อชั้นของอาคารนะครับ เพราะฉะนั้นใน ส่วนความสูงของอาคารก็ HI ก็นะฮะชั้นแต่ละชั้นก็จะมีความสูง 350 เซน ยกเว้นชั้นล่างสุดที่มีความสูง 450 เซนนะครับเราก็มาเขียน 350 350 350 350 ชั้นล่างสุดก็สูง 450 ส่วนค่า stiffness ของชั้นอื่นๆก็ 199.6 ไล่ลงมานะยกเว้นชั้นล่างสุดก็ 109.82 เนื่องจากมีความสูงเสาที่มากกว่า นะอันนี้ก็คือเป็นค่า KI งั้นตัว คอลัมน์นี้ก็เป็น delta I ก็สามารถที่จะคำนวณจากสูตร V หารด้วยค่า K ก็คือเอา ช่องนี้นะครับ VI แล้วก็มาหารด้วยค่า KI นะยกตัวอย่างเช่นการคำนวณในชั้น R นะครับ เช่นชั้น R ก็ค่า V ของชั้น R ก็คือ 14.51 แล้วก็ค่า K ของชั้น R ก็คิดเป็นเท่ากับ 199.6 อันนี้หน่วยเป็นตันต่อเซนนะฮะ ตันต่อเซน ฉะนั้นค่าเดลต้าของชั้น 6 ก็ 14.51 หาร 199.60 ก็ออกมามีค่าเท่ากับ 0.073 เซน ในขณะที่เกณฑ์ที่รับได้ Delta Allowable ก็เนื่องจากว่าอาคารของเราเนี่ยมีค่าธรรมชาติ 0.52 วินาที ไม่ถึง 0.7 วินาที เพราะฉะนั้นเราก็ใช้สูตรเท่ากับ 0.005 คูณด้วย HI ก็แทนค่าลงไป 0.005 HI ก็คือ 350 เซน ก็เป็น 1.75 เซนติเมตร จะเห็นได้ว่า Delta I ของเรามันมีค่าไม่เกินเกณฑ์ที่เกิดขึ้นนะ 0.073 ถ้าเทียบกับ 1.75 เซนนี่ก็ถือว่าผ่าน ดังนั้นก็แปลว่านะครับก็ถือว่า drift ของชั้นนี้นะฮะผ่านเกณฑ์ ก็คำนวณหลักการเดียวกันครับ ไล่มานะทุกชั้นเลย ชั้นที่ 2 คือชั้นล่างสุดนะครับ เสาชั้น2เนี่ยมีค่าแรงเฉือนก็คือ base shear ก็คือ 86.41 มีค่า stiffness 109.82 เอามาหารกันก็เป็น 0.787 เซน แต่ว่า h มันสูง4เมตร50 ก็ delta h delta I ก็คือ 2.25 เซนนะ ตัวนี้ก็เกิดขึ้นเนื่องจากจุด005 คูณด้วย 450 ก็เป็น 2.25 ก็ยังผ่านอยู่ ก็แสดงเห็นว่านะฮะการเคลื่อนที่ระหว่างชั้นของอาคาร นะครับในทุกๆชั้นเนี่ยผ่านเกณฑ์ที่กระทรวงหรือว่ามาตรฐานการออกแบบอาคารต้านแผ่นดินไหวกำหนด ก็ถือว่าอาคารหลังนี้เนี่ยมีความปลอดภัยคือการเคลื่อนที่ที่มันไม่มากจนเกินไปแนวด้านข้าง นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการคำนวณนะครับ ก็ใน บทที่ 5 นะครับ ในตอนนี้ก็คงต้องขอจบลงตรงนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ